สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๋ยอยู่กับพี่ส้มนะคะ เคยเปลี่ยนเบอร์กับปุ๋ยมาแล้วเมื่อ สาม ปีที่แล้ว อันนั้นเป็นครั้งแรกที่เปลี่ยนแต่วันนี้ที่นัดเจอเนี่ย
อืม ใช่
เพราะว่าพี่ส้มอะตั้งใจที่จะเพิ่มเบอร์อีกหนึ่งเบอร์
อืม
แต่เหตุผลในการวางอีกเบอร์หนึ่งเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวเรามาฟังกัน เอางี้ก่อน ตอนนี้พี่ส้มทำธุรกิจอะไรบ้างแชร์หน่อย
เป็นเจ้าของร้านเล็กๆผัดไทยซอสมันปูสองสาขาแล้วก็ตอนนี้กำลังจะทำในเรื่องของการจดแฟรนไชส์
อ่า
เพื่อที่เราจะได้ขยายแฟรนไชส์ได้แล้วก็ขาย line product ที่ในร้านอย่างเช่นเส้นซอสทั้งหมดอ่าประมาณนี้
อ่า แล้วตอนนี้ก็มีคนติดต่อมา
ตอนนี้มีแล้วจริงๆแล้วมีการขยายไปบ้างแล้วอย่างเช่นศรีสะเกษระยองสะพานใหม่ประชาชื่นเนี่ยก็มีแล้วมีบ้างแล้วแต่อาจจะไม่ใช่
อ่า อืม อืม
product หลักอ่าตอนนี้กำลังจะเซตวางระบบให้มันเต็มรูปแบบ
อ่า ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะ ผัดไทยซอสมันปูร้านเล็กๆใช่ไหม
อ่าร้านเล็กๆเงินล้าน
ร้านร้านลอลิงอะนะ
ล้านเงินล้านเล็กๆก็ใช้คำว่าเล็กกับเล็กไม่มีไม่มีไม้ยมกนะ
เอ้ยน่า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  เออ จะบอกว่าเป็นธุรกิจที่เติบโตในช่วงยุคโควิด
อ่า ใช่
แบบอลังการมากๆ
ยุคแอป Delivery
เออ เลยเลยจะเปิดเบอร์ที่สองนี่แหละ เอามาเสริมในธุรกิจนี้อย่างเต็มตัว
ใช่ใช่
ปุ๋ยจะบอกว่าพี่ส้มเคยแชร์กับปุ๋ยว่าก่อนหน้านี้ตัวเองเคยเป็นแบบหนึ่งก่อนที่จะเปลี่ยนเบอร์แรกนะ
อืม
เคยเป็นแบบหนึ่งแล้วพอเปลี่ยนเบอร์ที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือเหมือนเหมือนชีวิตมันพลิกอะ
อืม ใช่ ใช่
ไปอีกแบบหนึ่งเลย
ใช่
อยากให้แชร์หน่อยว่ามันเป็นแบบไหน
ตอนนั้นนะอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนตัวเองอยากเปลี่ยนไปในทางที่มันดีขึ้นทั้งตัวเองแล้วก็ชีวิตทั้งหมดทั้งมวลเลยอยากเปลี่ยนมันให้มันดีขึ้นก็ตอนเปลี่ยนเบอร์ปุ๋ยนะแต่ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะเอ้ยไม่ได้แบบว่าตัวเราอยู่ดีๆแม่งมึงเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บชีวิตมึงดีเลยไม่มีไม่มีไม่มีอยู่จริงไม่มีอยู่จริงแต่รู้สึกว่าพอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยหนึ่ง
อืม อ่า อ่า อืม อ่า เออ เออ มันเป็นไปไม่ได้แบบนั้น
analyze มาเลยก็คือคำสั้นๆเลยเรากลายเป็นฟองน้ำที่ดูดซึมแต่ข้อดีของคนอื่นนึกออกไหมเมื่อก่อนหน้านี้
เหมือนมองเห็นข้อดีของคนอื่นยังไง
จริงๆแล้วพี่เป็นคนมักง่ายทำอะไรที่แบบเล็ดทุกเรื่อง
ยังไงอ่ะ
ขี้เกียจอะมักง่ายไอ้นี่ไม่ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องทำก็ได้ไอ้นั่นไม่นู่นก็ได้เป็นคนแบบไม่ได้เรื่องได้ราวอย่างงี้ดีกว่าแต่พอเรากลายเป็นฟองน้ำอีกแบบเราซึมซับแต่ข้อดีของคนอื่นมาไว้ที่ตัวเราเองทำให้มันเปลี่ยนแปลงหมดเลยปีสองพันสิบแปดจำได้เลยเป็นปีที่ดีมากๆโอ้โหม้วนหมุนตัวม้วนทุกอย่างเลย
อ่า อ่า อืม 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 เกิดอะไรขึ้นอ่ะตอนนั้นอ่ะ อืม
กลายเป็นสุดโต่งทุกเรื่องเข้าวัดไปนั่งสวดมนต์
อืม
ไปทำวัดอะ
เฮ้ย
งงอะก็ยังงงตัวเองมาสุดโต่งไป
อืม พอใช้ไประยะเวลาปีเกิดโอกาสดีๆจากเพื่อนคนหนึ่ง
อืม ใช่ก็เนี่ยแหละก็คือเรื่องของร้านผัดไทยเนี่ยแหละตอนแรกก็ไปเปิดร้านอาหารเหมือนกันแต่ว่าเราก็ยังไม่มี
อ่า อืม
product ที่มันชัดเจนแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามาเห็นของเพื่อนปุ๊บก็ได้คุยกันว่ามันเป็น product ที่มันทำง่ายง่ายแล้วก็ขายได้แล้วตอนนี้ก็ถูกพัฒนา
อืม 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 มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยใช่ไหมอืม
ถูกต้องถูกต้องมีจุดเด่นมีมีกิมมิคของมัน
อ่า อ่า
ก็อย่างเช่นเรื่องของซอสมันปู
อืม
เพราะว่าที่อื่นอ่ะเขาก็อาจจะมีทำนะแต่ว่าของเราเนี่ยต้มปูลงไปเลยอย่างเงี้ย
อ่า บอกเลยนะว่าอร่อยมาก อร่อยมากๆเอ้ยยะ
เออก็ไม่เคยมีใครบอกไม่อร่อยจริงๆ
จะบอกว่าในช่วงที่ทุกคนอ่ะกำลังเดือดร้อนกับโควิดจะบอกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่พี่ส้มอ่ะเติบโตมากที่สุดเป็นช่วงที่ขยายร้านแล้วก็เติบโต
อืม ใช่โต โตขึ้นประมาณสามเท่า
สามเท่านะคะทุกคน
ยอดตอนนั้น
ทีนี้จากเบอร์แรกสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือมีแฟนก็เลยพาแฟนมาเปลี่ยนเบอร์
เบอร์แฟน อ่า
พี่ส้มแชร์กับปุ๋ยว่าแฟนมีมุมมองในเรื่องของการเงินเนี่ยเปลี่ยนไป
ใช่
ยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเป็นคนนิสัยการเงินดีอยู่แล้วนะเป็นคนเก็บเงินเป็นคนมีแผนสำรองแต่ว่าสิ่งนิสัยที่มันเปลี่ยนเนี่ยคือวางแผนกับเงินก้อนหนึ่งที่จะใช้อะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าเอ้ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้วะเดี๋ยวค่อยทำก็ได้วะแต่ตอนนี้กลายเป็นไม่มีนิสัยแบบนั้นเลยคือ
อ่า อ่า อืม อืม อ่า
ก้อนนี้ก็คือก้อนนี้แล้วก็
อ่า
ใช้กับเป้าหมายที่เราต้องการที่จะทำจริงๆจนสำเร็จอันนี้เขาแชร์ให้ฟังนะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเรื่องนี้นิสัยเขาเปลี่ยนจริงๆ
แฟนพี่ส้มเนาะโทรมาแชร์กับปุ๋ยว่าเขาได้รับผลลัพธ์เรื่องการเงินที่ดีมากคือเขาบอกว่าเขาเริ่มมีเป้าหมายในการเก็บเงินในการแบบแทนที่จะไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยกับเรื่องอื่นๆก็เอามาวางแผนในการลงทุนในเดือนถัดไปในอะไรถัดไปอะไรอย่างเงี้ยมีเป้าหมายชีวิตมากขึ้นที่มันชัดเจนแล้วก็เข้มข้นมากขึ้นประมาณนี้แล้วก็เริ่มเริ่มมีวี่แววว่าจะมีโอกาสดีๆจากสายงานอาชีพถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงอาจจะให้เอนไซม์มารีวิวเองมาพูดเองมาแชร์เองเนาะโอเคแล้วทีนี้ที่พี่ส้มวางแผนสำหรับเบอร์ใหม่อันเนี้ยต้องการอะไรเพิ่มบ้าง
อืม อืม อ่าอย่างอื่น อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า อ่าดีกว่า เบอร์เก่าใช้มาสามปีเนี่ยเหมือนที่ที่ที่บอกปุ๋ยไปอะว่ามันดีอยู่แล้วนะไม่ใช่ว่าเบอร์มันไม่ดี
อืม อืม อืม
แต่มันถึงเวลาที่เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยากอยากที่จะขยายอยากที่จะใหญ่กว่านี้ก็เลยคิดว่ามันน่าจะต้องเปลี่ยนแปลงอะเบอร์หรือว่าเพิ่มเบอร์เพื่อที่มันจะได้รองรับผลลัพธ์ที่มันใหญ่มากขึ้นของตัวเราด้วย
ขยาย เออ ถึงวันที่พี่ส้มจะไปจดทะเบียนบริษัท
อืมอืม
มันต้องมีลูกน้องมีบริวารมากขึ้นมันไม่ใช่ทำกันแค่คนสองคนห้าคนสิบคน
ใช่ใช่
อาจจะเป็นหลักหลายๆสิบหลายๆร้อยใครจะไปรู้
อืม อืม
วางแผนไปถึงจุดนั้นอันนี้ปุ๋ยวางให้ได้แน่นอนนอกเหนือจากเรื่องเบอร์ล่าสุดวันก่อนโทรมา
อืม
สองสาม วันก่อนบอกว่าจะให้ช่วยดู
ชื่อบริษัท
อ่าก็แนะนำไปแล้วว่าให้วางในลักษณะไหนควรจะมีตัวอักษรอะไรบ้างในการขึ้นนำไว้ในคลิปถัดไปเผื่อว่ามีข้อมูลตรงนี้ปุ๋ยได้มาแชร์ทุกคนด้วยว่าเวลาเราจะวางชื่อบริษัทชื่อร้านอะไรต่างๆเนี่ยเราควรจะวางยังไงบ้าง
ใช่ อืม อืม
ถ้าเราจะเอาเลขมาเสริมเนี่ยต้องเอาเลขแบบไหนเนาะจะได้เฮงๆปังๆเหมือนพี่ส้ม
อือฮึ ปุ๋ยไม่ได้เปลี่ยนเบอร์มงคลแบบอุ้ยเบอร์สวยเบอร์ดีเบอร์มงคลอย่างงู้นอย่างงี้ไม่ใช่แต่ว่ามันดีตรงที่ว่าปุ๋ยวางเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
math design ถูกไหม
เออ
มันเป็นการการวางเบอร์ให้มันเหมาะสมกับเป้าหมายหรือว่าชีวิตความเป็นอยู่เราทุกวันนี้บุคลิกตัวเราแล้วก็ให้มันคือเหมือนให้มัน
พื้นฐานดวงชะตาด้วย
match กับสิ่งที่เราต้องการนั่นแหละเออมันไม่ใช่ว่าเปลี่ยนมาอุ้ยเบอร์สวยเบอร์ไม่สวยไม่เกี่ยวเลยเบอร์ดีเบอร์ไม่ดีไปกดในเว็บกันดูกันใหญ่เลยอุ้ยดูคะแนน
อืม เออ เออ เออเออ
อุ้ยนี่เบอร์ดีแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าเบอร์นี้จริงๆเราใช้กับตอนนี้เหมาะไหม
เออ
เหมาะกับชีวิตตอนนี้หรือเปล่าบางทีมันก็ไม่เห่มาะไม่
นี
work ถึงอาจจะอาจตอนนี้อาจจะยังไม่อยากเปลี่ยนแต่ปรึกษาดีกว่าแล้วอีกอย่างนึงคือปุ๋ยไม่ได้เป็นคน blame โอ้ยพี่เบอร์นี้ไม่ดีนะใช้ตอนนี้ไม่ดีเปลี่ยนเหอะเปลี่ยนเหอะอะไรเงี้ยคือไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ก็จะไม่ดีก็บอกไม่ดี
อืม
<laughs> แต่ไม่ใช่แบบว่าเออสักแต่ว่าจะเอาตังเอาตังอะไรเงี้ยไม่มีไม่มีไม่สักแต่จะขายจะขายไม่มี
เออ ก็แนะนำว่ายังไงก็ให้มาปรึกษากันก่อนเนาะเออมาปรึกษากันก่อน
ใช่ปรึกษาดีกว่าประมาณนั้น
เออ